หวัดดีจ้า
มาฮอดแล้วติลูกหลา
จ้าแม่ หนูน่ะซื้อของมาฝากแม่พร้อมเด้รับรองว่าแม่น่ะต้องมักแน่ๆเลย
เอาแล้วนี่แม่นไผล่ะลูก
นี่เว้จ้าแม่ผัวหนูเอง
เออพิมพ์ ให้แม่ถามแน่ คิดจังไดลูกจังไปคบกับบักน้อยๆนั่นก็อายุห่างกันตั้งยี่สิบปีมึงบ่ย่านเขามาหลอกมึงตี เอา อีหลามึงเหลียวหาไผน่ะน่ะ
อ๋อ พอดีว่าไอ้เวเพิ่น add เฟซหนูมาจ้ะ เพิ่นก็เลยนัดหนูไปกิน เอ็ม เค กันน่ะ
บีม
ไอเว
เว้ มึงเฮ็ดตัวแบบนี้หมายความว่าจั่งใด
เอ่อ
แม่จ้าหวัดดีจ้า
มาฮอดแล้วติลูกหลา
จ้าแม่ หนูน่ะซื้อของมาฝากแม่พร้อมเด้รับรองว่าแม่น่ะต้องมักแน่ๆเลย
เอาแล้วนี่แม่นไผล่ะลูก
อ๋อ นี่เว้จ้ะแม่ผัวหนูเอง
ฮะ ผัวมึง แม่เบิ่งส่งคืออายุอ่อนกว่ามึงหลายแท้
เออนะ อายุน่ะมันก็เป็นแค่เพียงตัวเลข หนูกับเวน่ะคบกันมาได้สักพักหนึ่งและจ้ะแม่ ปะปะ เข้าบ้านเขาดีกว่า นี่จ้ะแม่ของฝากจากกรุงเทพ
อิหยังล่ะลูกคือหอมแท้
โตนี่น่ะเป็นกาแฟมังกรดำคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพจ้ะแม่หนูน่ะเห็นแม่น่ะมักปวดหลังปวดแอวหนูก็เลยอยากซื้อมาให้แม่น่ะได้ลองซิมเบิงกาแฟมังกรดำอ่ะมีแคลเซียมซอยเรื่องกระดูกแล้วก็ข้อต่อของเฮาน่ะให้แข็งแรงได้เลยจ้า แม่ลองซิมเบิงเด้อ
อื หอมเป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บบักคักเลยจ้ะแม่ รับรองเลยว่าแม่น่ะจะต้องติดใจแน่นอนเลย ขนาดหนูน่ะยังติดใจเลย รสชาติน่ะเข้มข้น หวานกลมกล่อม แต่บ่มีน้ำตาลไผเป็นเบาหวานก็กินได้เด้
โอ้ กะสั่นแม่ขอซิมเบิ่งแหน่เด้อ อืม กาแฟอีหยังคือแซ่บบักคักแท้ แม่ก็หัวก็เคยซิมนี่ล่ะ ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อที่ซื้อมาฝากแม่
จ้าแม่ อันนี้แม่ไว้ส่งกินเลยเด้อ
เออ พิมพ์ ให้แม่ถามแน่ คิดจังใดลูกจังไปคบกับบักน้อยๆนั่นก่อน อายุห่างกันตั้งยี่สิบปี มึงบ่ย้านเขามาหลอกมึงตี
แม่ แม่อย่าคิดมาก เขาบ่มาหลอกพิมพ์ดอก
แต่แม่เบิ่งแล้วท่าทางมันบ่เป็นตาไว้ใจ กิริยาท่าทางมันก็บ่ฮู้จักความ แม่ห่วงมึงนั่นดอก
แม่ บ่เป็นหยังดอก เชื่อหนูโลด หนูน่ะบ่มีอิหยังให้เขาหลอกดอก
อืม ก็สั่นก็แล้วแต่มึง เพื่อใจไว้แน่เด้อ มึงอย่าหักเขาหลาย ถ้าจักมือหนึ่งเขาถิ่มไปนั่นมึงสิได้บ่เสียใจ ยิ่งหักกับเด็กน้อยแบบเนี่ย แม่ว่ามันบ่มั่นคงเด้อ
จ้าแม่
เออ นี่ใบ ช่วงเนี่ย เขากลับต่างจังหวัดจากสองสามมื้อเด้อ เฮาสองคนอาจสิบ่ได้พ้อหน้ากันอะ เอาไว้เขากลับไปอะ เขาสิฟ้าวกลับไปหาเด้อ ครับ
ตะกี้คุยกับไผน่ะเจ้าของ
คุยกับไผแล้วมันเป็นหยัง นี่มันเรื่องส่วนตัวบ่
คุยกับอีใบอีกแล้วแม่นบ่ เฮ็ดหยังน่ะก็เกรงใจแม่เขาแน่เด้อ นี่มันเฮือนแม่เขาเด้
นี่ คันย่านแม่เล่าหัวเราสิพากลับมาเฮ็ดหยัง มันนอกมันนอกแบบเนี่ยไม่ได้คิดอยากสิกลับมาเลย
ถึงสิบ่เกรงใจแม่เขาอ่ะก็เกรงใจเขาแน่ เขาน่ะเป็นเมียเจ้าของเด้ เขาเคยบอกหลายเทื่อแล้วแม่นบ่ว่าลับหลังเขาอ่ะ เจ้าของสิไปเฮ็ดหยังกับไผก็ได้ แต่ต่อหน้าน่ะ ขอมีเขาคนเดียวได้บ่
โอ้ย คันมันยุ่งยากไรอ่ะก็เลิกกันไปเลยมันจะได้จบจบ
เดี๋ยว ใจเย็นๆก่อน บ่เลิก จังใดเขาก็บ่เลิก เขาขอโทษ ที่เขาเว้าไปแบบบ่คิด ต่อไปเนี่ย เขาสิบ่เฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว
เอ้า อีหลามึงเหลียวหาไผน่ะน่ะ
ยาย นี่แม่บ้านไอเวบ่จ้า
แมน โตหูจักกับมันอยู่ติ
อ๋อ พอดีว่าไอเวเพิ่น add เฟซหนูมาจ้ะ เพิ่นก็เลยนัดหนูไปกิน เอ็ม เค กันน่ะ
เอา สูสองคนเป็นอีหยังกันคือสินัดกันกินเอ็มเค
ตอนนี้ก็แค่คุยๆกันนะยาย แต่ว่าพอได้พ้อโตจริงเพิ่นแล้วอ่ะ ก็อาจจะได้เป็นหลายกว่านั้นก็ได้
บีม
ไอเว
อ้ายบอกบีมแล้วบ่แม่นติว่าให้ถาอ้ายอยู่ศาลากลางบ้าน แล้ว บีมมาหาอ้ายเฮ็ดหยัง
กะบีมคิดฮอดไอเวอ่ะ อยากจะพ้อไอเวไวๆ
เว้ มึงเฮ็ดโตแบบนี้หมายความว่าจั่งใด
เอ่อ
มึงมีเมียเหรอเด้อ ถ้ามึงเฮ็ดโตแบบเนี้ย ถ้าอีพี่หมู่เขามันสิเสียใจซ้ำใด
นี่แม่ เจ้าน่ะหุบปากไปเลย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผัวเมีย มันบ่เกี่ยวกับเจ้า ก่อนเจ้าสิเว้าอีหยังอะเจ้าเบิ่งสารรูปลูกสาวเจ้าแน่ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส และที่ข่อยยังทนคบกับมันอยู่อะก็เพราะว่าข่อยเลือโตนมันก็แค่นั้น เจ้าจำไว้เลย ป่ะบีม ไอ้ว่าเฮาไปกันดีกว่า เออ บีม บีมบ่รังเกียจอ้ายแม่นบ่ ที่อ้ายมีเมียแล้วอะ
โอ้ย บีมอะบ่รังเกียจดอก แฮงไอเวมีเมียแล้วอะบีมแฮงมัก มันตื่นเต้นดี ปะเข้าไปกันดีกว่า
เฮ้ย บักลูกเขยสัวเอ้ย อีพิมพ์เอ้ยอีพิมพ์มึงไปคบกับมันได้จังใดคนประเภทเนี่ย พิมพ์ จิบกาแฟจักหน่อยลูกมันจะได้สดชื่น
บ่แม่ หนูกินบ่ลง
เอาจังสิบ่ลูก แม่ว่าเลิกกับมันซะ มันคือมาหยามใจลูกสาวแม่คักแท้ นี่ขนาดกลับมาได้สองสามมือ มันยังออกไล่ซ้ำนี้ มึงยังคิดสิคบมันต่ออยู่ติลูก
แม่ แต่หนูก็ฮักเขาเด้ อีกอย่างหนึ่งอะอายุหนูก็หลายแล้ว คันเลิกไปอะหนูก็บ่รู้ว่าหนูสิเริ่มต้นใหม่ได้จั่งใด
แล้วมึงก็เห็นแล้วบ่แมนตีว่ามันเจ้าสู่ซ้ำใด ถ้าคืนอยู่กันไปเนี่ยมีแต่มันสิมาปอกหลอกเอาเงินมึงน่ะไปบำเรอสาวซ้ำน้อยพวกนั้น แม่ว่าไล่มันออกจากชีวิตไปซะเป็นอย่างลูก คบกันไปน่ะมันก็บ่มีอนาคต อยู่ผู้เดียวมันก็บ่ตายดอกลูก เอาจังสิ ถ้าให้มันกลับขึ้นมา ถ้ามึงบ่กล้าไล่มันหนี แม่สิเป็นผู้ไล่มันหนีเอง
เจ้าของ เจ้าของกลับมาและติ
โอ้ย ยังไม่ยุ่งรำคาญวะ
เจ้าของ เจ้าของเมาขนาดนี้ป้าเขาสิพาเขาไปนอนในบ้าน
โอ้ย อีห่านี่แม่ กูบอกมึงแล้วว่าแม่นติว่ายังไม่ยุ่งกับกูอ่ะกูรำคาญ หรือว่า มึงหูหนวกติฮะ
พิมพ์ เป็นอย่างลูก บักฮาน่ะมันกลับมาแล้วติ
จ้าแม่
บักสัวเอ้ย กลับมาก็ดีล่ะ เดี๋ยวแม่จะไปจัดการมันเอง
แม่ แม่
โอ้ย อีหยังวะนี่ อีเถ่ามึงมาสาน้ำใส่กูอีหยังวะ
มึงออกจากบ้านกูไปเลยเด้อ มึงเฮ็ดกับลูกสาวกูขนาดเนี่ย มึงยังสิมานอนอยู่เฮือนกูได้อยู่ตี
เป็นหยัง กับลูกมึงอ่ะเป็นคนไหนกูไม่อยู่นี่เองกูอ่ะไม่เคยกินสิไม่อยู่นี่เลย
หืม ใส่หัวมึงออกไปเลย กูกับลูกกูน่ะบ่อนุญาตให้มึงอยู่นี่ต่อไปแล้ว
แม่ แม่ใจเย็นๆก่อน
นี่อีเฒ่า มึงสิไล่กูออกไปอ่ะมึงถามลูกมึงหรือยัง กูสิบอกอย่างให้มึงฟังเด้อ กูอ่ะสิหนีจากนี้มาหลายรอบแล้วแต่ลูกมึงอะลากกูไว้
แต่เทื่อเนี่ย อีพิมพ์มันบ่ลังมึงไว้แล้วมึงจะไปตายใส่ก็ไปเลย ไป แม่นบ่พิมพ์
เออเออ
ว่ามา เสี่ยวจังไหน ถ้ามึงอยากให้กูออกไปจากชีวิตมึงอ่ะกูออกไปตอนนี้เลยก็ได้ เจ้าจังไหนวะมา
บอกมันไปเลยลูก มึงไม่ต้องเสียดายอหย่างทั้งสิ้น มึงยังมีแม่อยู่ บอกมันไปเลย แล้วก็ไล่มันไปเลย เร็วๆ
เออเออ แม่ หนูขอโอกาสให้เวอีกจักเทื่อหนึ่งได้บ่ หนูยังบ่ทันพร้อมสิเลิกอยู่
พิมพ์มึงเว้าอีหยังออกมาน่ะนะ
หนูฮักเขาหลายแม่ แม่เข้าใจหนูในเด้อ เรื่องที่เวน่ะมีผู้หญิงหลายคนน่ะ หนูก็หูมาโดยตลอด คนเนี่ย บ่แม่นคนแรกดอก
แสดงว่ามึงหูมาตลอด ว่าบักนี่มันซัวแต่มึงก็ยังทนขอบอยู่กับมัน แม่นอีหยังบังตามึง กูก็เหมือนคำสิเว้ากับมึงแท้
ก็ว่าคอยรอไง ลูกเจ้าก็เลยเสียดาย
รอ ถ้ารอสันดานหมาหมอแดกแบบเนี้ยกูก็บ่เอาเด้อ
เอาอีเฒ่าดิ
พิมพ์ แล้วแต่มึงสิคิดเด้อ ถ้ามึงคิดดีแล้วต่อไปนี่แม่ก็สิบ่ยุ่งกับชีวิตมึงอีกต่อไป ทั้งๆที่มึงก็หูว่าเขาซัวมึงก็ยังทนขอบอยู่กับมัน กูเนี่ยหมดคำสิเว้ากับมึงแล้ว
แม่ แม่
นี่ ที่จริงอ่ะ มึงเลิกกับกูไปเลยก็ได้เด้ แม่มึงจังสิได้พอใจ
บอ พี่มาเลิก พี่เฝ้าทิมกันไปเด้อ พี่ขอร้องล่ะ แม่จ๋า หนูขอโทษเด้อที่หนูต้องตัดสินใจแบบนี้ หนูเลือกบ่ได้อีหลี
มึงเลือกบ่ได้หรือมึงบ่ยอมเลือก แนวเนี่ยมึงสิพามันกลับกรุงเทพหรอติ
จ้าแม่ เวบอกว่าเวบ่อยากอยู่นี่แล้ว หนูก็เลยสิมาลาแม่นี่ล่ะจ้า
พามันกลับไปไวๆเลย กูก็บ่อยากเห็นหน้ามันคือกันนั่นล่ะ ถ้าในเมื่อกูเว้าแล้วมึงบ่ฟัง ต่อไปหันก็แล้วแต่เวรแต่กรรมก็แล้วกัน
จ้าแม่ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น หนูก็สิยอมรับเอาทุกอย่าง หนูมากราบลาแม่เด้อจ้า เนี่ย หนูซื้อกาแฟมังกรดำคอฟฟี่มาไว้เพิ่มให้แม่ หนูเห็นน่ะแม่มักกินหลาย เอาไว้ถ้าหนูมีโอกาสหนูสิมาเยี่ยมแม่ใหม่อีกเด้อ
เอาว่างไว้หันล่ะสิไปไสก็ไปโลด
จ้าแม่ หนูไปก่อนเด้อ
นี่แหละเนาะพิมพ์เอ้ย เขาว่า คู่เวรคู่กรรมกันนะ คนเฮามันบ่หมดเวรหมดกรรมต่อกันนั่น แม่นสิทุกข์ทรมานส่ำใด มันก็ต้องทนอยู่นำกันจนได้คือเก่า แม่หวังว่าสูสองคนนั่นน่ะสิหมดเวรหมดกรรมต่อกันจักมือหนึ่งเด้อ
เสียงเขาโห่ฮ้องแซว เอิ้นแอวมาเด้อขวัญมา ผู้สาวอ้ายสิเข้าวิวาห์ พากัน ป้อนไข่ ได้เกียรติมาร่วมแสดง ยินดีนำน้องกับเขา ในนามของผู้บ่าวเก่า มันก็เจ็บ บ่ คอย ให้เจ้าเป็นคู่แก้ว ให้เจ้าได้สมหวัง ให้เขาพาเจ้าหังเจ้า มี อวยพรใส่พานบายสี โห อยู่ดีมีแฮง